อะไรบ้าบอคอแตกมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเอาอ่ะ เอาอ่ะฮะเอาอ่ะฮะเอาอ่ะฮะฮะเอาอ่ะ เอาอ่ะฮะฮะฮะ สิเอาบ่ ฮะ คาบ้านไปอย่าง อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็อยู่ผมก้อง Attempt Z นะครับผมกับเกม rov นะครับผมนะฮะตอนนี้ก็มาถึง part ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้พอดีมันมีฮีโร่ใหม่เข้ามานะครับผมนะฮะวันนี้นะฮะมันชื่อว่าสกัดนะฮะผมนี่ โอ้ รูปร่างกำยำมากนะครับผมมันมันทำให้ผมอดใจไม่ซื้อไม่ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ได้จัดการสอยไปที่เรียบร้อย <laughs> นะครับพร้อมกับ skin นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูดีกว่าว่าไอ้เจ้าตัวนี้นี่มันจะไหวหรือเปล่านะครับผมนะถ้าผมเล่นนะ <laughs> นะครับมันเหมือนกันเลดในฮอนมากเลยนะครับผมนี่แขนใหญ่ๆนี่ต้องบอกว่าในฮอนนี่ผมชอบเล่นกันเลดมากเลยนะครับผมมันก็เลยต้องซื้อแล้วล่ะนะครับผมโอเค ไป มาให้แล้วก็แถม skin มาด้วยนะครับผมว้าวโหโคตรเท่ อืม ว้า โอเคนะครับผมมาแล้วนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเราไปไปเลนไหนเนี่ยนะครับผมมาไปเลนบนแล้วกันนะครับผมนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า <laughs> ผมจะเล่นได้สักแค่ไหนเนี่ยโอเคแล้วไม่มีใครไปกลางเลยนะครับผมมาอันนี้ครั้งแรกสดๆหมาดๆเลยนะนี่เพิ่งซื้อแล้วก็ มาอัดคลิปเลยนะครับอ้าวแล้วไม่มีใครไปกลางอ่ะ มันก็ต้องมากลางดิ เออ นะครับผมเดี๋ยวลองอัพหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับรู้สึกว่าหนึ่งนี่จะเป็น skill พุ่งปะพุ่งแล้วก็ทำให้ศัตรูเด้งขึ้นนะครับ นะก็น่าจะ กึ่งๆคล้ายๆ stun ป่ะโอเคโอ้โหกลางสามเลยชิบหาย โอ้โหงานหยาบแล้วผมไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับสู้ตายครับโอเค skill สองนี่จะเป็นทุบนะไอตัวนี้จะเป็นทุบนะครับไอส่วนไอตัวนี้จะเป็นตวัดโอเคได้อยู่นะครับ นะ โอเคออกรถ cooldown ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว โอ้โหบนนี่แย่เลยวะ บนนี้ไม่รู้จะไปช่วยยังไงเนี่ยถ้าเราไปบนนี่คือกลางนี่ไม่มีใครอยู่ไง นะครับ โอเคเราต้องอยู่กลางก่อนนะ ต่อยคลิปไปก่อนนี่ นี่ <laughs> มันก็ตอดเอาตอดเอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยเฮ้ยไอ้ปืนกลแลมโบ้ ทุบไปก่อนลาดคลิปครับ เออ เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเกลียดจังเลยเกลียด skill มันมากเนี่ยเป็นตัวนี้ ไอ้กลมๆเนี่ย โอเคแต่รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่เห็นเออกำลังจะบอกว่าไม่เห็นมันอยู่ใน map เลยนะครับ มาเดมาเด มาเดข้ารู้ข้าเห็นเจ้ามาตอนไหนข้ารู้ตอนนั้น นะครับตอนนี้ก็ สี่สี่ตัวนะครับในแมป นะฮะนาคอสน่าจะฟาร์มนะพี่เปิ้ลนาคอสนาคอน <laughs> ทีมเขามีไหมเนี่ยใช่ไหมโอเคครับนะเอ้ยเพื่อนบวกเดี๋ยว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  มันบวกอืแล้วก็เข้าไปอย่างนั้นได้ไปเข้ายังไงเนี่ย โทษทีไม่ได้ดูเนี่ยครับเมื่อกี้นี้ เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม แม่ <laughs> รำคาญอย่างงี้ไอ้ skill กลมๆมาเนี่ย โอเคถอยก่อนนะครับถอยก่อนเดี๋ยวรอมันเข้ามาใกล้ๆเลนเราก่อนนะครับมาแล้วครับพี่เปิ้ลเราบวกแล้ว เปิ้ลเราบวกแล้วกูเดินช้าจังวะเออทุบอ้าต่อยต่อยดีแน่ดีแน่ <laughs> ไม่แทงนะบอกไว้ก่อนเฮ้ย เฮ้ยพี่เปิ้ลเราโอ้โหเอาจนได้นะครับสุดยอด เออเดี๋ยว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 เพื่อนมันมาใจเย็นเออเพื่อนมันมาสองตัวเลยหนีดิอยู่ทำไมเอ้า เฮ้ยเดี๋ยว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 สไลด์หนีเออเออใจเย็นพี่ใจเย็นเออว่าอยู่ทำไมเราวิ่งช้าเราไม่ได้ออกรองเท้านี่เอง เออเนี่ยผมใจเย็นใจเย็น นะฮะ ไอ้นี่มันต้องกดต่อยอีกทีใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วประเด็นคือลืมอ่านก่อนนะครับอันนี้คือเล่นแบบเรียวๆเลยแทนที่จะไปศึกษามาก่อนใช่ไหมโอเค โอเคบนเรายังได้อยู่นะครับ ถือว่ายังคุมสถานการณ์ได้อยู่ นะฮะตอนนี้เราต้องไปแกล้งได้แล้วมั้งเนี่ย แต่ก็เพื่อนๆเราก็น่าจะไหวอยู่นะครับแต่ด้านด้านล่างนี้น่าจะโดนละโอเคครับอยู่เล่นต่อสบายใจ เออ ไหนลองดูซิ อ๋อ มันต้องกดแล้วก็ก็ต่อยนะครับไง ทำให้หนืดด้วยปะเนี่ย โอ้บนป้อมแตกนะครับสุดยอดมากเดี๋ยวเราไปช่วยบนดีกว่า ปึ๊บ มาแล้วเพื่อน เดินยั้งเต่าเลยสู้ๆแข็งใจไว้อีกนิดเดียว แข็งใจไว้พวก นี่ เอ้าจิบหายแล้วกูอ้ายทำไมไม่กลับล่ะเพื่อน มีเลเซอร์ไหมน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า ยังได้อยู่ยังได้อยู่เฮ้ย นาคอสเราเรื่องว่ะ นาคอสมันจะวัดว่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นเพื่อนพวกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย my friend ดูเลือดก่อน my friend my friend เฮ้ย รักเมียต้องอดทน <laughs> ชื่อชิบหาย โอเคเดี๋ยวผมจะงงๆกับ skill ตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวขอทำความเข้าใจก่อนนิดนึง เมื่อกี้นี้ตวัดใช่ปะ เราต้องกดใช้แล้วมากดตีโอ้โห แสดงว่าผมต้องกดสองจังหวะดิเพราะว่าผมใช้เมาส์นะฮะมันไม่ได้ใช้อ่าอะไรนะใช้มือเหมือนเล่นในโทรศัพท์นะครับ ชิบหายละก็ถือว่าเล่นยากนะสำหรับเล่นบนคอมนะตัวเนี้ย โอเค ไม่ไรครับครั้งแรก ครั้งแรกก็ต้องค่อยๆหัดไปเดี๋ยวลองใช้สิอืมมันจะทุบอย่างนี้นี่เองมีตัวอะไรในป่าเอ่ยทีมเรา โหกลางสามเดี๋ยวเดี๋ยว เอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอเฮ้ยล่างโดนแล้วผู้ชมล่างโดนแล้วเราจะไปช่วยดีไหมโอ้โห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 คาบ้านเลยเหรอไม่น่าทันแล้วครับอยู่กลางดีกว่า
An ally has been defeated.
แต่เราต้องไปกันป้อมดิไปกันป้อมแทนเพื่อนก่อน อืม อืม มันดุกันจังเลยเนี่ยมันแทงป้อมโอ้ยเดินติดอีกโอ้ย
An enemy has been defeated.
เดินก็เดินได้ แปดทิศเนี่ย ชิบหายละป้อมแตกก่อน
Your tower has been destroyed.
นี่นี่นี่ใจเย็นใจเย็น ฮัลโหล
An enemy has been defeated.
my friend ไป ไหนโอ้โห เรานี่มีประโยชน์กับเขาไหมเนี่ย เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
หรือว่ามันต้องรอมือเราชาร์จก่อนวะโอเคเนี่ย อ่า อ่า ขอต่อยไปก่อนแล้วกันยังยังอีกยังอีกจะบวกอะฮะ จะบวกอะฮะจะบวกเหรอฮะนี่แซงแซง วิ่งแข่งจะวิ่งแข่งจะวิ่งแข่งกับพี่เหรอ ตวัดนี่แน่โอ้ย เฮ้ย โอเค นะครับผมยังได้อยู่ยังได้อยู่ คนเรามันก็ต้องมีครั้งแรก ครั้งแรกของเรามันก็คือวันนี้เอ้ยถอยเหรอโอเคถอยได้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  เดินยังติดขัดเลยตอนนี้ assist ก็ยังน้อยมา เอาบวกแล้วเหรอเดี๋ยว เอ้ย มาทำไม ไม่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 รักก็ไม่ต้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตีแน่หัวเตกหัวเตก อะไรแลมโบ้ปืนกลล่ะ เอ้ย อะไรก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้นี้กด ulti แล้วก็ต่อยก็พอ <laughs> ยังดูจังหวะไม่เป็นเลยโอเคครับตีป้อมสวยงาม ไล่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 เจ้าเหรอเอาเหรอ เดี๋ยวล้วงตูดเข้าให้เลยเนี่ยเอ้ โอเคครับเฮ้ยนี่มัน skeleton เอาไงดีกับ skeleton ครับเฮ้ย เรายังออได้อยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย เอาไงเพื่อนพักพวก <laughs> พักพวกก็รอเราเนี่ยเฮ้ย นี่ นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วด้านข้างมันมาแล้ว ทุกคนล่ะ มาแล้วด้านข้าง เอาอย่าง นี่แน่นี่แน่นี่แน่อันติโป๊เขาให้โอ้โห โอ้ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห คอแทบหักอ่ะเจอตวัดที นี่แน่ทุบทุบไปเด้ ทุบไปเด้ต่อยไปเด้ ต่อยไปเด้สไลด์ไปเด้ ทุบไปเด้ ทุบไปเด้เออไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอเคยังได้อยู่ครับผมรู้สึกว่ามันจะมันจะต่อยป้อมได้ปะ ไอ้ skill เนี่ยเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดูจะต่อยป้อมแรงเปล่า อ๋อมันสามารถต่อยป้อมได้โอเค นี่ก็แหลมดิ อย่างนี้ก็ดันป้อมได้สบายเลยดิตัวเนี้ย เป็นฮีโร่ที่ไม่ยอมให้ใครไปจริงๆครับสกัด <laughs> สกัดเลยนะโอเค ยังได้อยู่นะครับ มา ป้อมต่อป้อมต่อ เฮ้ยเดี๋ยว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 นั่นมันในป้อม ไม่ค่อยอยากบวกในป้อมเท่าไหร่เลยเกมนี้ป้อมตีแรงมากเลย ตีโคตรแรง ไงเบเบดมาละ นากรอสว่ะนากรอสว่ะนากรอส วี เอส นากรอสว่ะ เฮ้ยเราต้องไปซ้อนนะครับไปซ้อนนากรอสแล้วก่อน ไหวปะนะ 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 ไหวปะนะมาทางนี้ทางนี้ไปช่วยนาครอสก่อนนี่แน่สไลด์โดนโดนใครก็ไม่รู้ตวัดเออสไลด์อีกเออต่อยเออโอ้มัน cooldown เร็วเนี่ยเราสไลด์รัวๆเลยครับ เดี๋ยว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 ไวกงไวกิ้งไปไหนไปไหน ไปไหนเฮ้ย มันระยะมันสั้นเกินไปครับผมว่า นี่แน่ อ้าปั๊ม ปั๊มตี เป๊บหนึ่ง ขอเวลานอกขอเติมเลือดก่อนได้ไหมพี่น้องครับใครมีเลือดกดให้ผมหน่อย
Your team has destroyed
กดให้ข้าพเจ้าหน่อยข้าพเจ้าต้องการเลือด ข้าพเจ้าวาบแล้วนะ ว่าไปเอาเลือดที่บ้านก็ได้จอยไหนแล้ว
รอแป๊บพี่กำลังไป รอแป๊บรอพระเอกก่อนนั่นไงความชิบหายบังเกิดเมื่อพระเอกไม่อยู่พระรองก็ต้องกลายเป็นเรื่องธรรมดามาแล้วครับผมมาแล้ว โอ้โหโอ้โหนาคอสนาคอสน้ำพุเรียบร้อยครับผมกลายเป็นน้ำพุเลยไปรอที่น้ำพุเลย รอบนี้ นะครับ บอกไว้ก่อนนะตูไม่ใช่แทงนะตูเป็น fighter ไอ้ตูมายืนหน้าอย่างนี้มันบ่ได้หรอก ดูป้อมตีเมื่อกี้นี่ก็จะตายห่าอยู่แล้วเดี๋ยว โอเค โอ้โหมันนี่รอในป้อมเลยนะงั้นเราดันข้างๆครับดันหลายๆทางครับถ้าเขารออย่างเงี้ยเราก็ต้องดันหลายๆทางเอา โอเค มา สายฟาร์มเราก็ทำงานดี เก็บคีปไปเรื่อยๆ ต่อยต่อยสไลด์สไลด์ ส <laughs> ไลด์บ้าบอคอแตกมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเอาอ่ะ เอาอ่ะฮะเอาอ่ะฮะเอาอ่ะฮะฮะเอาอ่ะ เอาอ่ะฮะฮะฮะ สิเอาบ่ ฮะ คาบ้านเป็นยังอ่ะเออ สิเอาบ่ฮะเฮ้ย อย่าหนีดิแน่จริงอ่ะ โอเคครับตายหมดสี่ครับเหลือแต่นาคอสครับผม ยาวๆเลย สวยงาม ตีป้อมครับตีป้อมนาคอสขอแก้มือหน่อยดิ อย่าหนีนะอย่าหนีนะอย่าหนีเชียวนะ อย่าหนีเชียวนะ โอ้โหไม่โดนโถเอ้ย สวัสดไม่โดนนะครับ มันก็วินวินไปเลยละกันล่ะ เออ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  นาคอสนาคอสอยู่ไหนละนาคอสต้องพุ่งมาข้างหลังครับ มันจะพุ่งมาข้างหลังสไลด์มาก่อนต่อยเข้าไปเออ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 ไม่ใช่แตงโอ้กดผิดอีกจะไปพับทำไมเนี่ยโอ้นิดเดียวก็จะวินแล้วนะ ไม่ตีป้อมกันนะ เราไม่ตีป้อมกันนะ ตีป้อมดีนะ ตีป้อมดีนะ นี่แน่ ตวัดเข้าไปออกมาก่อนโอ้โหเกือบตายนะครับผมโอ้โหโคตรชอบเลย skill สไลด์เนี่ยสไลด์หนุกหนานมาก นะเดี๋ยวนะนาคอส โอ้โหโอ้ยสไลด์สไลด์วืด เฮ้ยมันจะวินแล้วนะ มันจะวินแล้วนะ ตีป้อมก็แตกแล้วนั่นนะ เออมันจะเอาเราให้ได้จริงๆด้วย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นนะครับ โอ้ทุบเลยเหรอนาคอสเหรอ ได้ข่าวว่าเก๋าอ่ะนาคอสอ่ะเอ้ยออกมาก่อนสวยงาม เฮ้ย ได้ข่าวว่าเก๋าอ่ะไม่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 อย่าลงดาบที่ข้า <laughs> ข้าไม่อยากให้เจ้าลงดาบเลยโอ้ผมว่ากลับไปเติมเลือดก่อนดีกว่าแต่ว่ามันจะเอ็นแล้วอ่ะ ก็อยากตีป้อมให้มันแตกนะแต่มันไม่ไหวจริงๆครับ โอ้โหตังเราโคตรเยอะเลย ออกอะไรดีล่ะออกเกิดใหม่ดีไหม อ่าเกิดใหม่เราต้องมีนี่ก่อน โอเค เก็บอีกพันสาม ไม่น่าจะถึงพันสามแล้วน่าจะจบแล้วครับคุณผู้ชม สไลด์ฟิวแม่มันมาก โคตรมันมาครับด้านล่างว่าไงเอ่ย ด้านล่างว่าไงเอ่ย โอ้ตอนนี้คลิปเราด้านบนดันมาไกลมาก เดี๋ยวขอไปดักก่อนที่จริงเราออกกลางเราก็น่าจะชนะแล้วนะ นะครับผม โอเคทุบไปก่อนนี่ โอ้ยแต่มันจริงครับ เสียดายแต่มันดึงไม่ได้ <laughs> ถ้าเป็นกันเล็ดนี่มันจะดึงได้เลยนะ โอ้โคตรเท่ เนี่ย เนี่ยเนี่ยตอนนี้เพื่อนชวนไป group up แล้วครับนาคอสยังไม่ group up กับเพื่อนเลย กับเราเนี่ยเดี๋ยวไป group up ด้วยเพื่อน สวยงาม ไอ้อะไรอะไรอะไรเราได้ข่าวว่า fighter ด้วยกันไม่ใช่เหรอฮะอะไรเราอะไรเราอะไรเราต่อยต่อยโอ้โหขอทีเถอะสักตัวเฮ้ combo ใครไม่เคยตายเลย อะไรล่ะอันนี้อันนี้ เอ เอฟ เค อ่ะ เอ เอฟ เค อ่ะฮะไม่เล่นแล้วเหรอแม่ใช้ไปซื้อน้ำปลาแล้วไงเนี่ยนี่เฮ้ยมันอยู่อยู่มันอยู่อยู่มันอยู่อยู่นึกว่ามัน เอ เอฟ เค นี่แน่โอ้โหไม่ทันอีกแล้วนาคอส โอ้โห ได้เลยเดี๋ยวเก็บ ulti เวลาช็อตดีกว่าเฮ้ยอ้าวไม่ได้ทันได้ทันช็อตเลย <laughs> โอเค win เลย รักเมียต้องอดทน <laughs> โอเคนะครับผมนะฮะก็ถือว่ามันใช้ได้นะครับไอตัวนี้นี่สำหรับใครที่ชอบเล่นไอตัวที่มันเป็น step step หน่อยนะครับผมมันกดหลายตัวดี <laughs> กดจนเมาส์จะไม่รู้มันจะไปโดนตัวไหนแล้วเนี่ยนะครับผมแต่ก็ถือว่าผมชอบมากเลยนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นอีกนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า